สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ TANIN Podcast นะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าข่าวที่เข้ามาตอนเช้ามันแรงมาก แรงแบบที่ยุโรปทั้งทวีปสะดุ้งพร้อมกัน เพราะเมื่อคืนรัสเซียเปิดฉากยิงมิสไซล์โดรนเข้าใส่ยูเครนหนักที่สุดในรอบหลายเดือน แล้วที่มันทำให้สถานการณ์ลุกเป็นไฟกว่านั้นคือ นาโต้ต้องสั่งเครื่องบินรบขึ้นบินแบบด่วนจีครับ จากโปแลนด์กับโรมาเนีย เพราะมีวัตถุบางอย่างที่ยังไม่ชัดว่าเป็นมิสไซล์หรือโดรน วิ่งเข้ามาใกล้เขตอากาศของนาโต้พูดแบบบ้านๆคือมันหลุดเข้าพื้นที่บ้านเพื่อนบ้านแล้วไงครับ ซึ่งถ้าสงครามมันลุกลามไปถึงเขตนาโต้จริง ๆ นี่คืออีกเกมเลยนะ มันไม่ใช่แค่สงครามยูเครนรัสเซียอีกต่อไป แต่มันอาจกลายเป็นสงครามที่ทั้งยุโรปต้องลงสนามโดยไม่ตั้งใจ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ แบบไม่ต้องมีพื้นฐานก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมนาโต้ถึงต้อง scramble เครื่องบิน และทั้งหมดนี้มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับอนาคตของสงครามในยุโรป ไปจนถึงความเสี่ยงที่โลกอาจต้องเผชิญ มาเริ่มกันครับ
เมื่อคืนนี้สถานการณ์มันเริ่มต้นจากเสียงไซเรนแจ้งเตือนภัยทางอากาศดังแทบทั้งประเทศยูเครนครับแล้วตามมาด้วยชุดมิสไซล์และโดรนจากรัสเซียที่ยิงเข้ามาแบบไม่ได้หยุดพัก เหมือนตั้งใจจะทดสอบระบบป้องกันของยูเครนทั้งแผง ปกติเราจะเห็นการโจมตีหนักๆในฝั่งตะวันออกหรือฝั่งใต้ใช่ไหมครับ แต่รอบนี้มันไปตกอยู่ที่ฝั่งตะวันตกของยูเครน ซึ่งถือเป็นเขตที่คนมักคิดว่าปลอดภัยกว่า เพราะอยู่ไกลจากแนวรบ แต่เมื่อคืนนี้คือไม่รอดครับ หลายเมืองโดนถล่มพร้อมกัน หนึ่งในพื้นที่ที่โดนหนักคือเมืองเทอร์โนปิล รายงานเบื้องต้นบอกว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ 10 คน และบาดเจ็บนับ 10 รวมถึงเด็กอย่างน้อย 12 คน ซึ่งตัวเลขพวกนี้มันสะเทือนใจมากนะครับ เพราะมันสะท้อนว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้ระวังพื้นที่พลเรือนเลย สิ่งที่น่าสนใจคือ รัสเซียใช้การโจมตีแบบผสม ทั้งมิสไซล์ความเร็วสูง และโดรนจำนวนมาก จุดประสงค์คือพยายามทะลุระบบป้องกันของยูเครน พอถ้ายิงมาทีละชนิด ระบบมันจะรับมือได้ง่ายกว่า แต่พอยิงเป็นคลื่นใหญ่ ๆ พร้อมกัน มันทำให้เรดาร์และแบตเตอรี่ป้องกัน ต้องเลือกว่าจะยิงอะไรก่อนหลัง ซึ่งมีโอกาสหลุดได้ แล้วทำไมต้องยิงไปฝั่งตะวันตก เพราะตะวันตกเป็นโซนที่ยูเครนใช้เป็นเส้นทางรับยุทโธปกรณ์จากยุโรปและนาโตรวมถึงคลังเก็บอุปกรณ์หลายอย่าง ถ้ารัสเซียตีเส้นนี้ได้ ก็เหมือนตีเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมยูเครนกับยุโรปตรงๆเลยครับ อีกอย่างคือช่วงนี้เป็นจังหวะก่อนฤดูหนาวเข้าเต็มตัว ทุกปีช่วงนี้รัสเซียจะยกระดับการโจมตีโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งไฟฟ้า โรงไฟฟ้า และระบบขนส่ง เพราะเขารู้ว่าการโจมตีแบบนี้จะทำให้ยูเครนใช้ชีวิตลำบากขึ้นมากในช่วงอุณหภูมิติดลบ และบั่นทอนกำลังใจทั้งทหารและประชาชน ภาพรวมคือ เมื่อคืนนี้ไม่ได้เป็นแค่การยิงมิสไซล์ธรรมดา แต่มันเป็นการโจมตีที่มีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ชัดเจน และพอรวมกับจำนวนผู้บาดเจ็บ และรูปแบบการโจมตี มันทำให้หลายประเทศในยุโรปต้องขยับตัวทันทีครับ นี่แค่จุดเริ่มต้นของคืนที่ทำให้ทั้งภูมิภาคสั่นไปทั้งแถบ
ทีนี้หลังจากรัสเซียยิงถล่มยูเครนหนักตลอดคืน สิ่งที่ทำให้ยุโรปทั้งโซนสะดุ้งพร้อมกัน ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดในโปแลนด์และโรมาเนียครับสองประเทศนี้เป็นสมาชิกนาโต้เต็มตัว และสิ่งที่พวกเขาทำเมื่อคืนคือ สั่งเครื่องบินรบขึ้นบินทันทีแบบไม่ต้องคิดนาน หรือที่เราเรียกกันว่า Scramble Mission หลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องขึ้นบินด่วน คำตอบมันเกี่ยวกับคำเดียวครับ ความไม่แน่นอนของวัตถุที่พุ่งเข้ามาใกล้ชายแดน รายงานจาก Independent และ Guardian ชี้ตรงกันว่า ระบบเรดาร์ในโปแลนด์และโรมาเนีย ตรวจพบเส้นทางการบินของวัตถุไม่ทราบฝ่าย ที่เข้ามาใกล้เกินไปในเขตอากาศ ซึ่งอาจเป็นชิ้นส่วนมิสไซล์หรือโดรนที่หลุดวิถีมาจากการโจมตีของรัสเซียสำหรับประเทศทั่วไปอาจรอดูสถานการณ์ก่อน แต่สำหรับนาโต้มันเป็นเรื่องใหญ่ครับ เพราะพื้นที่ของสมาชิกนาโต้ถือเป็นเขตป้องกันร่วมกันทั้งหมด ถ้าวัตถุใด ๆ ล้ำเข้ามาโดยไม่รู้ที่มา เขาต้องตอบสนองทันที ไม่งั้นก็เหมือนปล่อยให้ภัยคุกคาม หลุดเข้าบ้านโดยไม่ตรวจสอบ ผมขอให้ภาพง่ายๆ แบบบ้านๆนะครับ ถ้าคุณเห็นใครสักคนเดินเข้ามาในบ้านคุณตอนกลางคืน โดยคุณไม่รู้ว่าเขาคือใคร คุณจะเปิดไฟ ตรวจสอบ หรือคว้าอะไรมาป้องกันตัวไหม โปแลนด์กับโรมาเนียก็ทำแบบนั้นเลยครับ ไม่รอให้เกิดเรื่องก่อนแล้วค่อยมาแก้ และที่สำคัญกว่านั้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อน เคยมีโดรนและมิสไซล์จากรัสเซียหลุดเข้ามาในโปแลนด์จนมีผู้เสียชีวิตจริง ๆ เหตุการณ์นั้นฝังใจนาโต้มาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่า Spillover หรือลูกหลงข้ามพรมแดน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง เพราะงั้นพอเรดาร์จับอะไรแปลก ๆ ได้แม้เพียงเล็กน้อย นาโต้จะไม่เสี่ยงเลย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ตอนนี้คือช่วงรัสเซียเร่งโจมตีก่อนฤดูหนาว เวลารัสเซียยิงโดรนทีเป็นฝูง มันจะมีบางตัวที่วิ่งผิดทาง บางตัวหลุดจากสัญญาณควบคุม แล้ววิถีก็วูบเข้าใกล้เขตประเทศเพื่อนบ้านสำหรับนาโต้มันไม่ใช่เรื่องโดรนหลงทาง มันคือเรื่องความเสี่ยงระดับภูมิภาค เพราะถ้าวันใดวันหนึ่ง วัตถุที่หลุดมา เกิดระเบิดใส่บ้านใครสักคนในโปแลนด์อีกครั้ง แค่วินาทีเดียว โลกจะเข้าสู่เกมใหม่ทันที อย่าลืมนะครับว่าโปแลนด์และโรมาเนียคือสมาชิกนาโต ถ้าพวกเขาถูกโจมตีอย่างตั้งใจ นาโตต้องตอบโต้โดยอัตโนมัติภายใต้กฎ Article 5 และมันคือกฎที่ไม่มีประเทศไหนอยากใช้ เพราะมันหมายถึงการตอบโต้ทางทหารทั้งค่ายต่อศัตรูร่วมกัน ดังนั้น การขึ้นบินด่วนเมื่อคืนคือ การบอกว่า โอเค ฉันเห็นแล้ว ฉันพร้อมแล้ว และอย่าให้มันเข้ามาเป็นครั้งที่สอง สุดท้าย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า ยุโรปตอนนี้ไม่ได้ยืนดูเหมือนสงครามที่ไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับ มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และทุกประเทศรู้ดีว่า ความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว อาจเปลี่ยนทิศสงครามทั้งภูมิภาคได้เลย
เรามาดูกันครับว่าทำไมยุโรปถึงผวาจริงๆ หลังเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ เพราะต้องบอกตรงๆว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่โดรนหลงทางหรือมิสไซล์พลาดเป้า แต่มันกระทบกับความมั่นคงทั้งภูมิภาคแบบตรงๆ อย่างแรกเลย ยุโรปเคยเจ็บมาแล้ว ตอนปี 2022 โดรนหลงทางจากรัสเซียตกในโปแลนด์ทำให้มีคนเสียชีวิต ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้ทุกประเทศจำฝังใจว่าสงครามนี้มันสามารถล้นออกไปนอกยูเครนได้จริง ไม่ใช่แค่ความเป็นไปได้ในทฤษฎี เพราะฉะนั้นพอเห็นอะไรแปลกๆในเรดาร์ทุกคนก็จะระแวงทันทีว่าคราวนี้จะซ้ำรอยหรือเปล่า จุดที่ 2 ยุโรปกำลังอยู่ในช่วงเปราะบางทางการเมือง หลายประเทศกำลังถกเรื่องงบประมาณกลาโหม ภัยคุกคามทางอากาศ และการสนับสนุนยูเครนต่อไปจะเป็นแบบไหน มันเป็นช่วงที่ความเห็นแตกเป็นสองฝั่งพอดี คนที่สนับสนุนกับคนที่อยากลดบทบาท แล้วจังหวะนี้รัสเซียดันยิงโจมตีหนัก ก็เท่ากับกดปุ่มเร่งความกังวลของยุโรปเข้าไปอีก จุดที่ 3 ที่สำคัญมาก ยุโรปกำลังจะตัดสินใจเรื่องการยึดทรัพย์สินของรัฐรัสเซียหลายแสนล้านยูโร เพื่อเอามาใช้ช่วยยูเครน นี่คือหัวข้อที่รัสเซียไม่พอใจที่สุด และมองว่าเป็นการประกาศสงครามทางเศรษฐกิจ ดังนั้นพอมีความเคลื่อนไหวนี้ปุ๊บ ยุโรปก็รู้เลยว่าความเสี่ยงที่รัสเซียจะส่งสัญญาณตอบโต้มันเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว และสุดท้ายจุดที่ทำให้ยุโรปผวาที่สุดเลยคือ มันใกล้บ้านมาก เมืองที่โดนโจมตีครั้งนี้อยู่ห่างจากชายแดนโปแลนด์ไม่มากสำหรับยุโรปที่เคยคิดว่าสงครามอยู่ไกลตัว ตอนนี้เขารู้สึกได้แล้วว่าไฟมันร้อนมาถึงรั้วบ้าน นี่คือจุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาเลยครับ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้เมื่อคืนไม่ใช่คืนที่ยุโรปมองว่า ก็แค่รัสเซียโจมตียูเครนอีกครั้ง แต่เป็นคืนที่ทำให้เขาต้องถามตัวเองว่า เราพร้อมรับมือหรือยัง ถ้าสถานการณ์มันลามมาถึงเรา
คำถามต่อมาที่หลายคนอยากรู้คือทำไมรัสเซียต้องเร่งโจมตีช่วงนี้ มันไม่ใช่แค่บังเอิญหรือยิงเล่นๆนะครับ มันมีเหตุผลทั้งเชิงทหาร การเมือง และยุทธศาสตร์ล้วนๆ อย่างแรกคือ ฤดูหนาวกำลังจะเริ่ม นี่เป็นช่วงที่รัสเซียชอบโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนที่สุด ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า ระบบส่งไฟ หรือระบบน้ำ เพราะถ้ายูเครนไม่มีไฟ ไม่มีความร้อน ชีวิตประชาชนจะลำบากมาก และมันก็จะบั่นทอนทั้งขวัญกำลังใจ และกำลังรบของยูเครนในคราวเดียว ทุกปีเราจะเห็นรูปแบบนี้ และปีนี้ก็ไม่ต่างครับ อย่างที่สองคือ รัสเซียต้องการกดดันยุโรปก่อนการประชุมใหญ่กลางเดือนทค เพราะยุโรปกำลังพิจารณาจะเอาทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกแช่แข็งกว่า 3 แสนล้านยูโร มาใช้ช่วยยูเครน ถ้ายุโรปอนุมัติจริง นี่จะเป็นเกมเปลี่ยนเลย รัสเซียจึงโจมตีหนักในช่วงนี้ เพื่อส่งสัญญาณว่า อย่ากดชั้นจนมุมเกินไปนะ ไม่งั้นสถานการณ์จะยกระดับขึ้นได้อีก อีกประเด็นหนึ่งคือ ยูเครนกำลังรออาวุธล็อตใหม่จากยุโรป ระบบป้องกันอากาศรุ่นใหม่ๆ จะทยอยเข้ามาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า สำหรับรัสเซีย นี่คือจังหวะที่ต้องเร่งโจมตีให้ได้ผลที่สุด ก่อนที่ยูเครนจะมีโล่ป้องกันแน่นกว่าเดิม จะเรียกว่าโจมตีเพราะช่วงเวลาทองก็ว่าได้ และสุดท้าย ภายในรัสเซียเองก็กำลังเร่งสร้างภาพความแข็งแกร่งให้ประชาชนเห็น มีข่าวว่ารัสเซียเพิ่งผ่านกฎหมายใหม่ ที่เกี่ยวกับการเสริมกองกำลังสำรองเป็นจำนวนมาก การโจมตีหนักแบบนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณทั้งในประเทศและต่างประเทศ ว่ารัสเซียยังคงได้เปรียบ และพร้อมสู้ในเกมยืดเยื้อ พูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้รัสเซียกำลังมองว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งสภาพอากาศ การเมืองยุโรป และจังหวะอาวุธของยูเครน เพราะฉะนั้นเขาจึงเร่งโจมตีเต็มกำลัง เพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่อนแรงที่สุด ก่อนที่เกมจะเปลี่ยนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
พอพูดถึงรัสเซีย ทีนี้หลายคนก็จะถามต่อว่า แล้วฝั่งยูเครนเองตอนนี้อยู่ตรงไหนของสงครามแล้ว ต้องบอกตรงๆว่าภาพรวมตอนนี้มันเป็นช่วงที่ยูเครนกำลังอยู่ในจุดที่เหนื่อยที่สุดจุดหนึ่งตั้งแต่สงครามเริ่มเลยก็ว่าได้ครับ อย่างแรกคือยูเครนกำลังเผชิญการโจมตีหนักต่อเนื่อง สัปดาห์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ หลายเมืองในยูเครนโดนมิสไซล์ถาโถมมาเกือบทุกคืน ระบบป้องกันอากาศต้องทำงานตลอดแบบไม่พัก และปัญหาคือกระสุนสกัดมิสไซล์ของยูเครนมันมีจำกัดครับ ยิงได้เยอะแค่ไหนก็ใช้ไปพอๆกับที่ต้องเก็บไว้ใช้วันต่อไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่รัสเซียยิงชุดใหญ่ ยูเครนจะต้องเลือกว่าจะป้องกันจุดไหนก่อน มันเป็นเกมที่เสียเปรียบตั้งแต่ต้น อย่างที่ 2 ยูเครนต้องการระบบป้องกันอากาศเพิ่มอีกมาก ทุกวันนี้สิ่งที่ยูเครนต้องการมากที่สุดไม่ใช่รถถัง ไม่ใช่ปืนใหญ่ แต่คือระบบป้องกันอากาศ เช่น Patriot IRIS-T NASAMS เพราะสงครามมันเปลี่ยนรูปไปแล้วครับ จากการรบภาคพื้นดินกลายเป็นสงครามโดรนมิสไซล์แต่ยุโรปและอเมริกาก็มีจำนวนจำกัดยูเครนจึงต้องรอการจัดส่งรอบใหม่หลายเดือน ตรงนี้ทำให้ช่วงนี้ยูเครนเหนื่อยที่สุดเพราะต้องรับมือกับคลื่นโจมตี โดยที่โล่ป้องกันยังไม่เต็ม อย่างที่ 3 เซเลนสกี้เองก็ต้องเดินสายเจรจาหนักมาก ล่าสุดเขาเดินทางไปพบผู้นำตุรกีเพื่อขอการสนับสนุนด้านความมั่นคง เพราะรู้ดีว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะเป็นจุดตัดสินสำคัญว่ายูเครนจะมีกำลังมากพอที่จะรักษาเมืองต่างๆ ได้หรือไม่ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือ ตอนนี้ยูเครนถูกประกบจากทุกด้าน รัสเซียโจมตีจากฟ้า ทรัพยากรทางทหารกำลังร่อยหรอ การเมืองในยุโรปและอเมริกาก็ทำให้ความช่วยเหลือมีความไม่แน่นอน แต่ถึงอย่างนั้น ยูเครนก็ยังประคองแนวรบส่วนใหญ่ไว้ได้ และยังไม่เสียพื้นที่สำคัญเพิ่ม มันสะท้อนให้เห็นว่าฝั่งยูเครนเองก็ยังมีขีดความสามารถสูงมาก แม้จะโดนกดดันหนักขนาดนี้ พูดง่ายๆ คือ ยูเครนตอนนี้เหมือนนักมวยที่โดนรุมหมัดชุดใหญ่ แต่ก็ยังยืนอยู่บนเวทีให้ได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นช่วงที่ยากที่สุดช่วงหนึ่งของเขาเหมือนกันครับ
แล้วหลายคนก็เริ่มสงสัยครับว่า ถ้ารัสเซียยิงพลาดมาทางโปแลนด์หรือโรมาเนียทำไมนาโต้ไม่กด Article 5 ไปเลยคำตอบคือ มันไม่ง่ายแบบนั้นครับ Article 5 คือกฎทองของนาโต้ครับ มันบอกว่าถ้าหนึ่งประเทศถูกโจมตี สมาชิกทุกประเทศต้องตอบโต้ร่วมกัน ซึ่งพูดในภาษาชาวบ้านคือ ถ้าคุณตีเพื่อนผม คุณต้องสู้กับพวกเราทั้งแก๊ง มันเป็นกฎที่หนักมาก และไม่เคยถูกใช้กับรัสเซีย แล้วทำไมนาโต้ไม่กด เพราะเขาต้องพิสูจน์ก่อนว่าการโจมตีนั้นเป็นเจตนาไม่ใช่อุบัติเหตุ ถ้าเป็นมิสไซล์ที่หลงทาง โดรนที่ควบคุมไม่ได้ หรือเศษชิ้นส่วนกระเด็นเข้ามาในชายแดน นาโต้จะจัดเป็น accidental spillover ซึ่งตามขั้นตอนคือ เขาจะประท้วงเดินหน้าเพิ่มระบบป้องกัน แต่ไม่ถือว่าเป็นการรุกรานโดยตรง อีกอย่างหนึ่งคือ นาโต้เองก็ไม่อยากเป็นฝ่ายทำให้สงครามลุกลาม ถ้ากด Article 5 ปุ๊บ เท่ากับเปิดสงครามโดยตรงกับรัสเซียทันที และไม่มีใครในยุโรปอยากให้มันไปถึงจุดนั้น ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ และสุดท้าย รัสเซียเองก็รู้ครับว่าเส้นนี้ห้ามข้าม เพราะถ้าทำโดยตั้งใจ นั่นจะเป็นการเปิดสงครามกับ 30 กว่าประเทศในคราวเดียว ซึ่งรัสเซียก็ไม่ได้อยากไปถึงตรงนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายจึงอยู่ในภาวะที่เราจะเรียกง่าย ๆ ว่า กดกันไปกดกันมา แต่ไม่อยากให้มันระเบิดจริง ๆ สรุปคือ NATO ยังไม่ใช้ Article 5 เพราะยังไม่เห็นหลักฐานว่าเป็นการโจมตีโดยตั้งใจ แต่เหตุการณ์วัตถุหลงเข้ามาเมื่อคืน ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกได้ว่า เส้นแบ่งนี้มันบางมาก บางจนแค่โดรนตัวเดียวหลุดเข้ามาผิดมุม ก็อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้เลย
งั้นคำถามสุดท้ายของวันนี้ก็คือ แล้วเราควรจับตาอะไรต่อจากนี้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่จบลงแล้วหายไป มันเป็นเหมือนสัญญาณว่าหลายอย่างกำลังจะเปลี่ยน อย่างแรกเลย ประชุมยุโรปวันที่ 18 ธันวาคม นี่คือวันที่สำคัญมากครับ เพราะผู้นำสหภาพยุโรปต้องตัดสินใจว่าจะเอาทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งกว่า 3 แสนล้านยูโร มาใช้ช่วยยูเครนหรือไม่ ถ้ายุโรปอนุมัติจริง บอกได้เลยว่า เกมสงครามจะเปลี่ยนทันที ฝ่ายรัสเซียจะไม่พอใจแน่ ๆ และอาจตอบโต้ด้วยวิธีที่คาดเดายากมาก เพราะฉะนั้นอันนี้คือสัญญาณไฟแดงที่ทุกสำนักข่าวจับตา
อย่างที่ 2 รูปแบบการโจมตีของรัสเซีย ถ้ารัสเซียยังยิงชุดใหญ่ถี่แบบนี้ แปลว่าพวกเขากำลังเร่งกดดันยูเครนเต็มที่ก่อนฤดูหนาว แต่ถ้าโจมตีลามเข้าใกล้ชายแดนนาโต้บ่อยขึ้น นั่นอาจหมายถึงความเสี่ยงที่ Spillover จะเกิดซ้ำ และครั้งหน้าอาจไม่ใช่แค่วัตถุลึกลับ แต่อาจเป็นอะไรที่กระทบกับประชาชนในประเทศเพื่อนบ้านจริง ๆ ตอนนั้นสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอีกระดับเลยครับ อย่างที่ 3 ท่าทีของสหรัฐอเมริกา เพราะอเมริกาเป็นผู้สนับสนุนอาวุธรายใหญ่ที่สุดของยูเครน การเมืองภายในสหรัฐตอนนี้ส่งผลโดยตรงกับสงคราม ถ้าเกิดมีการชะลอหรือปรับทิศทางการช่วยเหลือ นั่นก็จะยิ่งทำให้ฝั่งยูเครนลำบากขึ้น แต่ถ้าสหรัฐส่งสัญญาณแข็งเหมือนก่อน หน่วยข่าวคราวและอาวุธชั้นสูง ก็จะส่งถึงยูเครนต่อเนื่อง และสุดท้ายสิ่งที่เราต้องจับตาคือ การเปลี่ยนแปลงของประชาชนในยุโรปเอง หลายประเทศเริ่มรู้สึกว่าสงครามมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว ถ้าความกังวลของประชาชนเพิ่มมากขึ้น มันจะส่งผลกับทิศทางการเมือง ทิศทางงบประมาณ และนโยบายต่างประเทศของยุโรปอย่างมาก พูดง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่บนเข็มวัดที่แกว่งไปมาแรงมาก และการขยับเพียงเล็กน้อยจากรัสเซียหรือจากยุโรป ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในสงครามนี้ได้ทันที
เอาละครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของเหตุการณ์เมื่อคืนที่รัสเซียยิงถล่มหนักที่สุดในรอบหลายเดือน จนทำให้นาโต้ต้อง scramble เครื่องบินรบขึ้นบินแบบทันที มันไม่ใช่แค่การโจมตียูเครน แต่เป็นสัญญาณว่าเส้นแบ่งระหว่างความขัดแย้งในยูเครนกับความมั่นคงของยุโรปกำลังบางลงเรื่อยๆ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ คือสงครามที่เริ่มกลายเป็นเกมประสานระหว่างทหาร การทูต เศรษฐกิจและการเมืองภายในประเทศต่างๆ ทุกเรื่องมันผูกกันหมด และแค่หนึ่งเหตุการณ์เล็กๆ ก็อาจส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค ผมจะคอยอัปเดตให้ทุกวันนะครับ ถ้าคุณชอบแนววิเคราะห์แบบสบายๆ เข้าใจง่ายๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง TANIN Podcast ด้วยนะครับ เสียงของคุณช่วยให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อได้จริง ๆ วันนี้ขอบคุณมากที่รับฟังกันจนจบ แล้วเจอกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ